สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ RS ทีเด็ดคีครับกับทีเด็ดบอลรองบอลรองวันนี้ครับประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 3 สิงหาคม 2564 นะครับผมนะทีเด็ดบอลรองวันนี้ครับทีเด็ดฟุตบอลวันนี้ครับของ RS ทีเด็ดคีครับนะเป็นฟุตบอลยุโรปถ้วยเล็กยูฟ่ายูโรป้าลีกรอบที่ 3 เกมแรกนะครับเตะเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาของบ้านเรานะครับเป็นคู่ระหว่างเนฟซี่บากูครับทีมดังจากลีกอาเซอร์ไบจานนะครับเปิดบ้านพบกับ SJK เฮลซิงกินะครับนอกเหนือจากทีเด็ดบอลรองบอลรองของ IS ทีเด็ดคีคู่นี้แล้วใครอยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมหรือติดขัดปัญหาเรื่องไหนหรือมีคู่ไหนนะฮะที่จะแนะนำนะครับคอมเมนต์มาใต้ด้านล่างคลิปของเอสได้เลยหรือติดขัดปัญหาเรื่องไหนนะครับทักมาคุยกันที่ขึ้นอยู่ทางมุมซ้ายด้านล่างหน้าจอของท่านยังไง IS ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะจะขอให้ฝากให้เพื่อนๆฝากกดติดตามนะครับช่อง YouTube RS ทีเด็ดอัคคี V3 นะโหทำถึง V3 แล้วช่องนี้นะครับจะเป็นช่องบอลรองเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ RS ทีเด็ดอัคคี V2 เนี่ยโดนรายงานอีกแล้วนะครับมีแต่คนอิจฉานะช่วงนี้นะรายงานคลิป RS อีกแล้วนะครับผมนะ <laughs> โอ้โหจริงๆเลยนะครับนะ RS ทีเด็ดอัคคี V2 โดนรายงานนะครับแต่ยังไม่เอาคลิปลงหรอกเพราะว่าโดนลบคลิปไปคลิปเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับเราเข้าใจนะเพราะว่าเราขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของ YouTube อยู่แล้วนะฮะทีเด็ดบอลรองใคร search หาก็เจอก็เป็นธรรมดาที่คนเขาก็อยากจะ เอาล่วงลงมานะฮะเป็นธรรมดานะครับเขาเรียกว่าไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้ <laughs> ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะ RS ทีเด็ดอัคคี V3 ช่องนี้จะเป็นช่องบอลรองเดี๋ยวจะเอาคลิปบอลรองวันนี้นี่แหละนะครับเป็นผู้บอลรายการยูฟ่ายูโรป้าลีกบอลยุโรปถ้วยเล็กจะเอาลงที่ช่องนี้เลย RS ทีเด็ดอัคคี V3 ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมนะอ่ะก็เหมือนเดิมเช่นเคยครับผมติดขัดปัญหาเรื่องไหนก็ทักมาคุยกันนะครับแล้วก็ส่วนวิเคราะห์บอลเต็งวิเคราะห์บอลสเต็ป2นะครับ IS จะเอาลงที่ช่อง RS ทีเด็ดอัคคี V1 แม่ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรนะมีแต่สัมภเวสีนะครับมารายงานช่องอย่างเดียวเลย <laughs> โอเคครับผมนะก็ไม่เป็นไรวันนี้ทำคลิปลงไปเรียบร้อยแล้วสำหรับวิเคราะห์บอลเต็งวิเคราะห์บอลสเต็ป2นะครับจะเอาลงที่ช่องนี้ช่องเดียวเท่านั้นแล้วก็นะครับทีเด็ดบอลรองเหมือนที่ IS แจ้งเพื่อนๆไปเมื่อสักครู่นี้ว่านะครับทีเด็ดบอลรองก็จะเอาลงที่ช่องนี้นะครับอย่าลืมนะครับ IS ทีเด็ดอัคคี V3 นะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ขึ้นมาอีกหนึ่งช่องยังไงก็กราบขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกล่วงหน้ากันไว้ด้วยนะครับผมนะอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวจะขอสรุปผลบอลรองเมื่อคืนนี้ก่อนโอ้โหน่าเสียดายจริงๆบอลรองเมื่อคืนนี้นะฮะเป็นบอลโปแลนด์ดิวิชั่น1เป็นคู่ระหว่างเลเชียกอเดนนะฮะเปิดบ้านพบกับวิลล่าพอร์คแฮนดิแคปราคาหน้าบอลแน่นอนเราให้เล่นไปที่บอลรองอย่างวิลล่าพอร์คอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นทางฝั่งเลเชียกอเดนที่ชนะไปนะครับ1-0ก็ตายกันไปเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ วิลล่าพอร์คนะฮะมีโอกาสที่จะได้จุดโทษด้วยนะเพราะว่านะครับนะ ไปเตะบอลอัดมือใส่กองหลังของเลเชียกอเดนแต่กรรมการมองไม่เห็นและไม่เช็ค VR ก็เลยจุดโทษลูกนั้นก็เลยไม่ได้ก็โมฆะไปเสร็จปุ๊บมาได้ลูกมงนะฮะมาได้ลูกมงแต่ล้ำหน้ามงเข้าประตูไปแล้วนะสำหรับวิลล่าพอร์คแต่ล้ำหน้าไปนะครับแล้วนะฮะพอครึ่งแรกเสมอ 0-0 ครึ่งหลังกลับมาโดนเลเชียกอเดนครับลงโทษไปนะครับเมื่อคืนนี้บอลรองของ IS ที่เดรคีก็ตายไปยังไงก็กราบขออภัยด้วยนะครับผมนะอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาวันนี้เดี๋ยวมาแก้ตัวใหม่กับช่องใหม่เลยนะครับประเดิมช่องใหม่กับทีเด็ดฟุตบอลนะฮะทีเด็ดบอลรองบอลรองวันนี้ครับของ IS ทีเด็ดคีฟุตบอลถ้วยเล็กบอลยุโรปถ้วยเล็กหรือว่ายูฟ่ายูโรป้าลีกนะครับรอบที่3เกมนี้เป็นเกมแรกเนฟซี่บากูเนี่ยเปิดบ้านพบกับ SJK เฮลซิงกิแต่เวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาของบ้านเราก็ไม่แปลกว่าแฮนดิแคปราคาบอลอยู่ที่ เจ้าบ้านเนฟซี่บากูราคาล่วงหน้าเนี่ยราคาเสมอไหลเพิ่มขึ้นไปราคากลางราคาปัจจุบันที่ราคาปปแล้วเสมอครบครึ่งจ่ายน้ำแดงแน่นอนเหมือนที่เอสบอกว่านะถ้าเกิดทีมไหนต่อแล้วจ่ายน้ำแดงทีมนั้นจะเสียเปรียบนะครับแล้วก็แฮนดิแคปราคาหน้าบอลเปิดมาที่2เมตรนะครับราคากลางแล้วก็ไหลเพิ่มขึ้นไป2ลูกควบ2ครึ่งก็ยังจ่ายน้ำแดงอยู่แล้วมองว่านะครับนะราคาออสราคา1คูณ2ราคาพูเนี่ยเปิดมาเนี่ยนะฮะทั้งราคาเสมอนะฮะ ราคาเสมอเนี่ยเปิดมาค่อนข้างน้อยเลยนะครับราคาเสมอเปิดมาค่อนข้างน้อยทั้งฝั่งเจ้าบ้านเนฟซี่บากู 2.26 ทางฝั่งทีมเยือนเฮลซิงกิเนี่ย 2.93 ค่อนข้างคู่ขี้สูสีฟอร์มของทั้ง2ทีมเพราะว่านะครับนะ จากเดิมนะฮะจากเดิมรอบคัดเลือกฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่าบอลยุโรปถ้วยใหญ่นะครับเนฟซี่บากูก็ตกรอบมานะครับตกรอบมาด้วยการแพ้นะครับโอลิมปิกอสทั้ง2เกมเลยเกมแรกไปเยือนโอลิมปิกอสแพ้ 0-1 กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองก็แพ้โอลิมปิกอสอีก 0-1 เช่นเดียวกันนะครับเกมนี้นะฮะจะเป็นเกมตัดสินว่าจะอยู่หรือไปในฟุตบอลถ้วยยุโรปนะครับก็เลยนะครับนะหล่นจากบอลยุโรปถ้วยใหญ่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหล่นมาเล่นนะฮะหล่นมานะครับฟุตบอลถ้วยเล็กยูโรป้าลีกหรือว่าบอลยุโรปถ้วยเล็กเหมือนที่เราทราบกันดีนี่แหละส่วนผลงานที่ผ่านมานะครับนอกเหนือจากฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วนะฮะบอลในลีกของเนฟซี่บากูก็ยังไม่ได้แข่งเลยนะครับก็ยังไม่ได้แข่งกับทีมไหนเช่นเดียวกันนะครับผมนะทางฝั่งทีมเยือนนะฮะทางฝั่งทีมเยือนอย่าง HJK เฮลซิงกิเกมล่าสุดในลีกของฟินแลนด์ดิวิชั่น1นะครับเปิดบ้านเสมอกับไชน่าจูเอ็น 0-0 ก็ไม่แปลกอะไรเพราะว่ายังไงต้องเตรียมทีมแน่นอนเตรียมทีมมาพบกับเนฟซี่บากูในฟุตบอลรายการยูฟ่ายูโรปาลีกหรือว่าบอลยุโรปถ้วยเล็กก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าเกมนั้นเกมในลีกที่เสมอกับไชน่าจูเอ็นมองว่าเกมนั้นที่ต่อไชน่าจูเอ็นต่อน้อยเกินไปด้วยซ้ำไปนะครับต่อน้อยเกินไปหลายท่านก็คงไปที่ไชน่าจูเอ็นแล้วเสมอกันไปนะครับส่วนบอลยุโรปนะฮะส่วนบอลยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้วยใหญ่นะครับแพ้มาโมนะครับแพ้มาโมเกมแรกนะครับไปเยือนมาโมแพ้ 1-2 กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองเสมอ 2-2 ก็ไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบนะครับก็เลยตกมาเล่นบอล ยูโรป้านะครับยูฟ่ายูโรป้าลีกบอลยุโรปถ้วยเล็กนะครับนี่คือโอกาสสุดท้ายของทั้งสองทีมนะครับนี่คือโอกาสสุดท้ายของทั้งสองทีมว่าจะอยู่หรือไปนะครับในฟุตบอลถ้วยยุโรปแน่นอนว่าขุมกำลังนักเตะตัวผู้เล่นนะครับนะเทียบฟอร์มที่นะครับนะออกมาช่วงนี้นะครับเอกยังมองว่าทั้งสองทีมเนี่ยถือว่ามีจุดดีและจุดแย่พอๆกันนะครับราคาเปิดมาให้ที่เจ้าบ้านต่อที่ราคาปปหรือว่าเสมอครบครึ่งจ่ายน้ำแดงแม่นะฮะมองเกมนี้ว่าทั้งสองทีมนี้ค่อนข้างคู่คี่สูสีนะครับถึงแม้ว่าจะตกรอบมาแต่ก็สู้นะฮะสู้กับทีมใหญ่ได้ค่อนข้างคู่คี่สูสีทางฝั่งเนฟซี่บากูก็สู้กับโอลิมปิกอสค่อนข้างดีทางฝั่งเฮลซิงกิก็สู้กับเมาโมมาค่อนข้างดีนะครับมิฉะนั้นนะครับฟอร์มของทั้งสองทีมเนี่ยนะครับรู้สึกว่าจะมีจุดดีและจุดแย่เหมือนที่เอสแจ้งไปก็คือแบบออกอาการแบบเป๋ปัดเป๋ไปเป๋มาอะไรประมาณนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับเดี๋ยวเราไปดูที่ราคาไหลของทั้งสองทีม ราคาไหลของทั้งสองทีมเนี่ยนะฮะเปิดออกมาที่ เนี่ยครับเดี๋ยววงให้ดูก่อนนะครับไปดูกันที่ราคา ล่วงหน้าราคาล่วงหน้าเนี่ยเปิดมานะครับราคาล่วงหน้าเปิดมาที่ราคาปปหรือว่าเสมอครบครึ่งแน่นอนทางฝั่งเฮลซิงกิจ่ายค่อนข้างได้เปรียบนะครับราคาปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ราคาปปเสมอครบครึ่งฝั่งที่จ่ายเสียเปรียบคือเจ้าบ้านนะครับเจ้าบ้านเนฟซี่บากูเนี่ยจ่ายน้ำล้นนะครับผมนะทั้งนี้ทั้งนั้นครับเดี๋ยวเราจะไปชมกันที่นะครับ ราคา odds ราคา1คูณ2หรือว่าราคาพูไปดูกันที่ Bet365 Bet365เป็นเบทพนันจากยุโรปที่เปิดอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะและเปิดราคาน้ำออกมาแฮนดิแคปราคาหน้าบอลเนี่ยค่อนข้างแม่นยำและไว้ใจได้พอสมควรนะครับเปิดมาทางฝั่งเจ้าบ้านเนฟซี่บากู 2.30 น้ำราคาเสมอเปิดมาน้อยจัดเลย 3.25 แล้วก็ทางฝั่งทีมเยือนนะฮะทางฝั่งทีมเยือนเฮลซิงกิเนี่ย 3.20 สโบลงหน้านะครับทางฝั่งเจ้าบ้าน 2.20 น้ำราคาเสมอไหลลงมาแล้ว 3.05 แล้วก็ทางฝั่งทีมเยือน 2.98 นะครับมิฉะนั้นเกมนี้ก็ไม่แปลกอะไรทั้ง 2 ทีมนี้มีดีนะฮะมีดีแล้วก็มีแย่พอๆกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะไปสรุปที่หน้า i99th ครับหน้า i99th บอลคู่นี้เอ็ดมองว่าอาจจะจบด้วยผลเสมอกันแต่ถามว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีโอกาสที่ชนะแน่นอนคือฝั่งเจ้าบ้านทีมต่ออยู่แล้วนะครับไม่มีทีมไม่มี เอ็ดมั่นใจได้เลยว่าไม่มีท่านไหนอะพูดง่ายๆไม่มีท่านไหนที่จะจิ้มบอลรองหรอกนะครับที่จะจิ้มบอลรองหรอกเพราะมีโอกาสที่บอลรองแล้วถูกบอลต่อเจ้าบ้านเนี่ยมาต่ออย่างเงี้ยนะครับน้อยนะฮะที่บอลรองจะออกมาพลิกชนะแต่แฮนดิแคปราคาหน้าบอลแบบนี้นะครับแฮนดิแคปราคาหน้าบอลมาเป็นแบบนี้นะครับในเมื่อบอลต่อที่ราคาปปแล้วต่อน้ำแดง ทางเลือกอีกทางหนึ่งนอกเหนือจากบอลต่อแล้วนะครับจิ้มบอลรองนะครับที่เด็ดค่ำคืนนี้ครับที่เด็ดบอลรองบอลรองวันนี้ของ IS ที่เด็ดคีแน่นอนอยู่ที่ทีมเยือนเฮลซิงกินะครับถ้าเกิดเสมอกันเราได้ครึ่งนึงอ่ะนะครับแล้วก็สกอร์สูงเต็มเวลาเต็มเกมเนี่ย แน่นอนเกมนี้ยังไงต้องเอาเพราะว่าเนฟซี่บากูเนี่ยมีประสบการณ์กับโอลิมปิกอสทีมใหญ่มาแล้วเช่นเดียวกันกับเฮลซิงกิเฮลซิงกิก็มีประสบการณ์นะครับมีประสบการณ์กับเมาโมมาแล้วนะครับซึ่งเกมแรกที่แพ้เมาโมมาก็แพ้ 1-2 นะครับไปเล่นในบ้านของตัวเองเสมอ 2-2 ก็ถือว่ายิงกันเยอะยิงกันเยอะแทบทุกเกมนะครับมิฉะนั้นเนี่ยติดปลายนวมสกอร์สูงเต็มเวลาเต็มเกมไว้ที่2ลูกด้วยแล้วก็สูงแรกขึ้นกับลูกสูงแรกมีแน่นอน1เม็ดก็เช่นเดียวกันนะเช่นเดียวกันทางฝั่งเจ้าบ้านเนฟซี่บากูเนฟซี่บากูเกมแรกก็แพ้มา 0-1 กลับไปเล่นในบ้านของตัวเองก็แพ้มาอีก 0-1 เช่นเดียวกันซึ่งมีประสบการณ์กับทีมใหญ่ด้วยกันทั้ง2ทีมเพราะฉะนั้นเกมนี้เกมแรกนี่ออกมาอาจจะออกมาเสมอกันนะครับทางถ้าเกิดให้คิดว่าทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่จะมีโอกาสชนะแน่นอนทางฝั่งเจ้าบ้านบอลต่อแต่ทางฝั่งเจ้าบ้านบอลต่ออย่าลืมนะจ่ายน้ำแดงนะครับไม่ต้องห่วงครับแฮนดิแคปราคาหน้าบอลมาแบบนี้ราคา odds ราคา1คูณ2ถ้าเมื่อใดเปิดน้ำต่ำลงมากว่า 3.00 เมื่อใดนะครับหรือต่ำลงมากว่า 3.05 3.10 มีโอกาสที่บอลทั้ง2ทีมนี้จะออกบอลรองมีโอกาสที่เจ้าบ้านจะไม่ชนะในค่ำคืนนี้มิฉะนั้นนะครับผมนะทีเด็ดบอลรองบอลรองนี้ของ RS ที่เด็ดคีเป็นฟุตบอลรายการ ยูฟ่ายูโรป้าลีกบอลยุโรปถ้วยเล็กให้อยู่ที่ทีมเยือนอย่างเฮลซิงกิเกมนี้เป็นเกมแรกน่าจะไม่แพ้กลับบ้านไปนะครับชอบก็จัดขัดก็สวนกันไปไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับสำหรับทีเด็ดบอลรองมาวิเคราะห์ให้เพื่อน ได้เลือกนำไปลงทุนกันนะครับชอบก็จัดขัดกระสวนกันไปเหมือนเดิมเหมือนที่เอสบอกไปนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาสรุปผลประกอบการของเรานะครับว่าบอลคู่นี้ออกมาเป็นแบบไหนนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามนะฮะ กดติดตามนะครับกด Subscribe ช่อง YouTube RS ทีเด็ดอัคคี V3 ช่องนี้แหละจะเป็นช่องบอลรอง นะครับเพราะว่า V2 เนี่ยมีแต่คนรายงานคลิปอะนะครับผมนะก็ไม่เป็นไรนะครับรายงานต่อไปนะครับเดี๋ยวจะทำช่องนี้แหละนะครับประเดิมเลยวันนี้นะฮะประเดิมเลยในฟุตบอลรายการยูโรป้าลีกบอลยุโรปถ้วยเล็กจะลงที่ช่องนี้ช่องเดียวเท่านั้นยังไงก็นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมนะเหมือนเดิมครับก่อนจากคลิปนี้ไปเฮงๆรวยกันทุกท่านแล้วเจอกับ IS ในวันพรุ่งนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับผม